ท่านผู้ชมครับแสนยานุภาพทางทหารของทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรากฏอยู่ใน ฐานทัพ เรือของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับโดยสหรัฐอเมริกาขณะนี้นี่มีกองเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือบรรทุกเครื่องบินครับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยถือได้ว่าเป็นฐานทัพขนาดย่อมๆของสหรัฐอเมริกานะครับที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องกลางทะเลมหาสมุทรนะครับมีความคล่องตัวสูงในการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งแต่ที่สำคัญบนเรือบรรทุกเครื่องบินนั้นมีฝูงเรือรบเต็มอัตราศึกเลยนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าบนหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาก็คือจอห์นซี สเตนนิสนะครับซึ่งที่ผ่านมามีการปฏิบัติการลาดตระเวนในภูมิภาคบ้านเราคือในทะเลจีนใต้เนี่ยข้างบนเรือลำนี้เนี่ยมีอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝูงรบเครื่องบินรบนะครับมีแสนยานุภาพอย่างไรบ้างครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่แล่นบนท้องทะเลมหาสมุทรเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางทหารของกองทัพเรือของสหรัฐที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่น้อยคนรู้ว่าบนเรือบรรทุกเครื่องบินมีเครื่องบินรบประเภทใดบ้างซึ่งพร้อมที่จะปฏิบัติการอย่างรวดเร็วเมื่อได้รับคำสั่ง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับฝูงบินบนเรือบรรทุกเครื่องบิน USS John C. Stennis ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินสิบลำของกองทัพเรือสหรัฐ ที่เป็นกำลังหลักที่สำคัญที่สุดของเพนตากอนในการควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ทางทหารตามส่วนต่างๆของโลก เพนตากอนใช้กองทัพเรือ ที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นแกนหลักในปฏิบัติการสงครามในภูมิภาคต่างๆของโลกเพราะว่าเครื่องบินรบที่บินออกไปบอมเป้าหมายสามารถปฏิบัติการภารกิจทางทหารได้โดยที่เพนตากอนไม่จำเป็นต้องส่งทหารภาคพื้นดินเข้าไปทำสงคราม จะช่วยในการลดความเสี่ยงในการเสียกำลังพล เรือบรรทุกเครื่องบินจอห์นซี สเตนนิสถูกออกแบบมาคล้ายกับฝูงเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆอีกสิบลำของสหรัฐ โดยมีความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟุต สามารถบรรจุทหารประจำการได้ถึง หกพัน นาย และรองรับเครื่องบินประเภทต่างๆได้ถึง เจ็ดสิบ ลำ ระบบปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินมีความสลับซับซ้อนและดูน่าเกรงขาม ทำให้ศัตรูย่ำเกรง ขณะนี้จอห์นซี สเตนนิสกำลังปฏิบัติการในทะเลจีนใต้เพราะว่าสหรัฐอเมริกากำลังขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทั้งหลายเข้ามาในภูมิภาคนี้เพื่อที่จะสกัดอิทธิพลของจีนและท้าทายการที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะทะเลจีนใต้ จาก สี่ ใน สิบ ฝูงบิน บนเรือบรรทุกเครื่องบิน John C. Stennis มีเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบแปด มีทั้งคนขับหนึ่งที่นั่งหรือสองที่นั่ง เครื่องบินรบรุ่นนี้สามารถต่อสู้กับเครื่องบินรบของคู่ต่อสู้ได้อย่างสบาย รวมทั้งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยการบอมผ่านระบบขีปนาวุธต่างๆ ถือว่าเป็นฝูงบินที่เป็น กองทัพหลักบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินรบ อี เอ สิบแปด Growler ดูคร่าวๆแล้วมีรูปทรงสันฐานเหมือนกับ เอฟ สิบแปด มาก แต่ทำหน้าที่บทบาทที่ต่างกันออกไป ทุกครั้งที่เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามส่งออกมา เครื่องบินรบ อี เอ สิบแปด นี้สามารถรับรู้ถึงสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ และสามารถจำแนกสัญญาณ ระบุสถานที่รวมทั้งตำแหน่งในการที่จะโจมตีเป้าหมายได้ ถ้าหากว่ามีความจำเป็น เครื่องบินใบพัด อี สอง บรรทุกระบบเรดาร์เครื่องใหญ่อยู่บนลำตัวเครื่อง สามารถดักฟังหรือรับเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ และแจ้งให้หน่วยบัญชาการทราบเพื่อประสานงานข้อมูลทางด้านทหารระหว่างกัน เครื่องบิน ซี สอง เอาไว้สำหรับการขนส่งโดยเฉพาะ และสามารถรำเลียงทั้งสิ่งของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทั้งหลาย รวมทั้งขนส่งทหารได้ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช หกสิบ รุ่น Sierra มีความคล่องตัวสูง สามารถใช้งานได้ในประเภทต่างๆ รวมทั้งการขนส่ง รวมทั้งติดอาวุธในการทำลายเป้าหมายของศัตรูได้ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช หกสิบ Romeo ใช้ในการสงครามต่อต้านผิว มีอุปกรณ์เรดาร์ติดตั้ง สามารถเล็งเห็น ระบุตำแหน่ง แจกแจงเป้าหมาย หรือระบุเรือรบของฝ่ายตรงข้ามได้ นอกจากนี้ยังสามารถตามไล่ล่าเรือดำน้ำด้วยการหย่อนเครื่องดักฟังลงไป เพื่อติดตามเรือดำน้ำของฝ่ายตรงข้าม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งทางฝ่ายจีนและก็รัสเซีย ออกมาให้ข่าวว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา เป็น sitting duck หรือว่าเป็ดง่อยในยุทธศาสตร์ของการรบสมัยใหม่ เพราะว่าทั้งจีนและรัสเซียสามารถ พัฒนา ขีปนาวุธหรือว่าจรวดที่มีความเร็วมากกว่าเสียงหลายเท่าตัว ซึ่งสามารถที่จะทำลาย เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ซึ่งกลายเป็นเป้านิ่งได้ เรื่องนี้จะจริงหรือว่าจะเท็จอย่างไร เราต้องติดตามข่าวกันต่อไปในศึก ทะเลจีนใต้